สวัสดีจ้า มื้อนี้กับพี่ใหม่มาย่างเล่นข้างนอกเด้อจ้ะเด้อก่อนไปทำงานพี่น้อง พี่ใหม่มาย่างรับเอาอากาศ อากาศดีดีมื้อนี้ แต่ว่าก็คือฝนสิตกนั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ก็ติด อันนี้ถนน อันนี้ป้ายรถบัสจ้ะ อันนี้ ที่เห็นนั่นก็คือสถานีอำเภอจ้ะ ที่เห็นเป็นตึกนี่ นี่ก็ทางพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้อง ใบไม้ก็สิร่วงแล้วพี่น้อง ไป พาพี่น้องไปเบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ งามงาม ต้นไม้อันนี้พี่น้องว่างามบ่ ไว้สิถ่ายให้เบิ่งงามงาม จักเขาเอิ้นต้นหยังอันนี้พี่น้อง มันงามเนาะ พี่ใหม่มักถ่ายต้นอันนี้ งามอีหลีเด้พี่น้อง เดี๋ยวถ้าหนาวนี่ใบไม้ ใบมันก็สิร่วงเบิดแหละพี่น้อง บ่ ใบไม้ก็เป็นสีเหลืองเบิดแหละพี่น้อง เห็นบ่ ถ้าหน้าหนาวใบไม้ก็สีเหลือง เดี๋ยวสิไปถ่ายวิวให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า กำลังใจจากใครหนอ ลมแฮงนะพี่น้องเนาะ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ แต่ที่ทำเฉยเฉย ไม่เอ่ยไม่พูดอะไร เห็นบ่พี่น้อง ชมบรรยากาศ เพราะถึงยังไง พี่ใหม่พาย่างมาหาเห็ดพร้อมพี่น้องว่าเห็ด อุ้ย เห็ดออกพี่น้องจ๋า ป๊าด อุ้ย เห็ด เห็ดพี่น้อง นั่น เห็ดขอนสนออกแล้ว ป๊าด พี่น้องเห็นบ่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่เห็นบ่ เห็ดขอนสนนี่นี่พี่น้อง เห็ดขอนสน ป๊าด นี่มันเนี่ยเขาเตะถิ่มพี่น้องเอ้ย แต่ ป๊าด มึงเนี่ย อุ้ย เห็ดขอนสนเขาเตะถิ่มพี่น้อง หลายบ่ อุ้ย พี่น้องเอ้ย เนี่ยเขาเตะถิ่ม แต่พี่ใหม่ก็บ่กล้าเก็บกินดอก เพราะว่ามันเป็นสวนสาธารณะพี่น้อง เห็นบ่ เขาเหยียบถิ่ม โอ้ยเนาะ ผู้เหยียบก็เหยียบเนาะพี่น้อง เนี่ย ป๊าด พี่น้อง เนี่ย นี่หลายหลาย เห็นบ่ ป๊าด เขาเหยียบถิ่มพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ฝรั่งเขาบ่จัก เบิ่งแหน่ เห็นบ่ โอ้ย พี่ใหม่ว่าเออย่างไปเบิ่งเห็ดกันนะที่เห็ดผึ้งเห็ดขอนสนสีทองนี่พี่น้องกินได้จ้ะ นี่เห็นบ่ ป๊อดมันคือออกหลายแท้เนาะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันเป็นตอเด้พี่น้องแล้วถ้าตอหลายถ้ามันออกหลายเดี๋ยวปีหน้ามันก็ออกอีกพี่น้องเบิ่งแหน่ฝรั่งเขาเตะถิ่มพี่น้อง <laughs> เบิ่งแหน่เขาเตะถิ่มพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เห็ดเห็ดเห็ดพี่น้องจ๋า แหน่พี่น้อง เห็ด หลายคักหลายแน่ให้พี่น้องเบิ่ง พี่ใหม่ก็บ่กล้าเก็บกินเด้อจ้ะเพราะว่ามันเป็น สวนสาธารณะพี่น้อง เขาก็พาหมามาจูงย้านหมาเหี่ยวย้านหมาเหี่ยวใส่เบิ่งแหน่พี่น้อง มันออกหลายอีหลีพุ่นเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่ตอหนึ่งเห็นบ่แม่นเบิดแล้วนี่เดี๋ยวพี่ใหม่สิซูมให้เบิ่ง เห็นบ่นี่ แม่นเบิด นี่เห็นบ่ มันก็หลายป๊อดหลายเขาเตะถิ่มพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ อู้ยหลายอีหลี มาเบิ่งตอนี่ นี่แต่ก็มันก็สิออกอ้าวแต่บางนี่มันเฮ็ดเบื่อเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้มันเป็นต้นใหญ่ๆเด้อพี่น้องเขาตัดนี่เห็นบ่เขาตัด อู้ยอันซ่อนเห็ดพี่น้องเอ้ย อันซ่อนอันซ่อน แกงก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องนึ่งก็แซ่บแซ่บเด้อนี่ เสียดายแต่มาออก สวนสาธารณะเนาะพี่น้องเนาะก็บ่กล้าเก็บเบิ่งแหน่ นี่ เบิ่งแหน่เขาเหยียบถิ่มฝรั่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งแหน่ รกอีหลีผู้เหยียบเห็ดนี่ก็ได้ พี่ใหม่พามาเบิ่งเห็ดซื่อๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่ใหม่สิพาย่างเลาะ ชมบรรยากาศอุ้ยพี่น้องเดี๋ยวๆๆพี่ใหม่สิพามาถ่ายเห็ดอีกพี่ใหม่มัก พี่ใหม่สิถ่ายเห็ดให้เบิ่ง แต่ละมุมแต่ละมุม นี่พี่น้องอุ้ยนี่พอดีกินเลยเด้อพี่น้องนี่ส่ำนี่นี่ นี่พอดีเลยนี่พอดีแกงพอดีซุป พอดีนึ่งจ้ำแจ่วก็แซ่บพี่น้องพี่ใหม่ถ่ายอีกก่อนพี่ใหม่อันซ่อน อุ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> พ้อเห็ดแล้วบ่ไปไสดอกบัดนี้เบิ่งแหน่ เขาเตะถิ่มเบิดพี่น้องเห็นบ่มันก็สิออกตามขอนไปแนวนี้แหละจ้ะ เสียดายไปออกกลางป่าเนาะออกแบบนี้ไผสิไปกล้ากินเนาะพี่น้องเนาะพี่ใหม่ก็บ่กล้าเบ้อเขาพาหมาย่าง ย้านหมาเหี่ยวใส่ นี่ดอกนี่ ดอกบักใหญ่พี่น้อง <laughs> นี่เห็นบ่มันออกหลายอีหลีโอ้ยเห็ดออกเดี๋ยว มื้ออื่นเดี๋ยวพี่ใหม่สิไปป่าเห็ดพี่น้องไปป่าเห็ด พี่ใหม่มาถ่ายวิวงามๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้สวนสาธารณะเมืองที่พี่ใหม่อยู่จ้ะแต่ว่าอากาศก็สิมืดครึ้มแหน่เด้อจ้ะพี่น้องมืดแน่จ้ะอากาศ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนเห็นบ่ นี่ใบไม้ ใบไม้ก็สิตายเบิดแล้วสิร่วงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เห็นบ่ ถ่ายสวนสาธารณะให้เบิ่งจ้ะ เห็ดก็หลายคักพี่น้อง เขาพากันเล่นกัน พากันเล่นกันพี่น้อง พี่ใหม่ก็สิมาจบหม่องเห็ดนี่แหละ เดี๋ยวย่างไปหาเห็ดอีกพี่น้อง พี่ใหม่ก็สิจบคลิปหม่องเห็ดงามๆนี่ล่ะ พี่ใหม่ก็สิ บ่ไปดอกมันเลอะ กลับบ้านดีกว่า รองเท้าเปียกเบิดพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศงามมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็สั้นแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้พี่ใหม่เด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมกดติดตามพี่ใหม่นำแหน่เด้อจ้ะเด้อ สิได้ชมคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายจ้า